เชื่อไหมครับว่า1 ใน 3ของคนไทยเป็นโรคอ้วนลงพุง โรคอ้วนลงพุงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค NCD มากมาย เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และอีกหลายโรค อ้วนลงพุงคืออะไร อ้วนลงพุงคือภาวะที่ไขมันสะสมในช่องท้อง หรืออวัยวะในช่องท้องมากเกินไป จนทำให้หน้าท้องยื่นออกมาชัดเจน แม้น้ำหนักตัวจะอยู่ในเกณฑ์ปกติก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่อ้วนลงพุง แล้วตอนนี้คุณอ้วนลงพุงอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าอยากรู้ลองวัดเส้นรอบพุงผ่านสะดือ ต้องไม่เกินส่วนสูงหาร 2 นะครับ เช่น ถ้าคุณสูง 160 เซนติเมตร เส้นรอบพุงต้องไม่เกิน 80 เซนติเมตร ถ้าพุงเกือบเกิน หรือเกินแม้เพียงน้อยนิด คุณก็กำลังเข้าสู่ภาวะอ้วนลงพุงแล้วล่ะครับ แต่ถ้าหากคุณมีความดันโลหิตสูง น้ำตาลในเลือดสูง หรือระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยแล้วล่ะก็ คุณก็เข้าขั้นเสี่ยงเป็นโรคอ้วนลงพุงเลยนะครับ ถ้าวัดแล้วพุงเกินจะทำยังไงดีครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ลดอาหารที่แคลอรี่สูงๆ เช่น อาหารทอด อาหารมัน อาหารประเภทนี้ให้ผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย เมื่อไขมันเข้าสู่ร่างกาย จะถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก จากนั้นจะเข้าสู่กระแสเลือด แล้วถูกนำไปเก็บเป็นพลังงานสำรองไว้ใต้ผิวหนังและช่องท้อง ซึ่งปกติแล้วร่างกายจะดึงไขมันไปช่วยละลายวิตามิน สร้างฮอร์โมน และหากมีการขยับร่างกายต่อเนื่อง พลังงานสำรองนี้จะถูกนำมาใช้ด้วย แต่หากไม่มีการขยับร่างกายเลย ไขมันจะถูกนำไปสะสมไว้ ซึ่งหากสะสมไว้ที่ช่องท้องมากๆ ก็จะทำให้เป็นอ้วนลงพุงนั่นเอง และเนื่องจากบริเวณนี้มีเส้นเลือดฝอยที่เชื่อมโยงกับเส้นเลือดหลักมากมาย ซึ่งหากปล่อยให้ไขมันช่องท้องละลายและแทรกซึมสู่เส้นเลือดฝอย จนกระทั่งเข้าสู่กระแสเลือดหลักที่เดินทางไปเลี้ยงทั่วร่างกายล่ะก็ คราวนี้ล่ะไขมันก็จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ส่งผลให้เส้นเลือดตีบความดันโลหิตสูง และเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆ ตามมาแน่ๆครับ ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงอย่างอาหารผัด ทอดเลือกกินประเภทต้ม ยำ อบ นึ่ง ลวก ตุ๋นนะครับ มาพูดถึงของหวานกันบ้าง แม้ว่าความหวานจะช่วยหายเหนื่อย เวลาที่ร่างกายอ่อนล้า แต่ถ้าคุณรับประทานน้ำตาลนอกมื้ออาหารหลักในปริมาณมากๆ ก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณได้นะครับ แล้วน้ำตาลส่งผลเสียต่อร่างกายได้ยังไง เมื่อน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย จะไปถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคสที่ลำไส้เล็ก จากนั้นอินซูลินที่ผลิตจากตับอ่อน จะมาพากลูโคสเข้าเซลล์ เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงาน ซึ่งพลังงานนี้จะถูกสมอง หัวใจ กล้ามเนื้อ ดึงเอาไปใช้ได้เลย ส่วนที่เกินจากการใช้งาน จึงจะถูกเอามาเก็บเป็นพลังงานสำรองที่กล้ามเนื้อ แต่ถ้ามากเกินไปก็จะถูกตับเปลี่ยนไปเป็นไขมันไปเก็บไว้ที่ใต้ผิวหนังและช่องท้อง เป็นสาเหตุให้อ้วนลงพุงได้นั่นเองครับ เมื่ออ้วนลงพุง คราวนี้ละไขมันช่องท้องจะทำให้อินซูลินพาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้แค่บางส่วน จากที่เคยเข้าได้ทั้งหมดทำให้มีน้ำตาลตกค้างในกระแสเลือด ซึ่งร่างกายจะสามารถขับออกทางปัสสาวะได้บ้าง แต่ในระยะยาวแล้วจะก่อให้เกิดโรคเบาหวานได้นั่นเอง ลดทอดลดมันแล้ว เราก็มาลดพุงลดโรคด้วยการเพิ่มการกินผักผลไม้กันดีกว่าครับ เมื่อกินผักผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์ เส้นใยอาหารเหล่านี้จะจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนในกระเพาะอาหารของเราทำให้รู้สึกอิ่มทน เพราะเส้นใยอาหารจะไปแย่งพื้นที่ในระบบทางเดินอาหารทำให้ลดความอยากและทานอาหารได้น้อยลง เส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์ก็จะช่วยดูดซับไขมันไว้ส่วนหนึ่ง จึงช่วยลดปริมาณไขมันที่ร่างกายจะดูดซึมไว้ด้วย จากนั้นก็จะขับถ่ายออกมาทางอุจจาระนั่นเอง การกินผักผลไม้นอกจากจะช่วยลดพุงลดโรคให้กับทุกคนแล้ว วิตามิน เกลือแร่ และสารต้านอนุมูลอิสระในผักผลไม้ ยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสอีกด้วยนะครับ นอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินแล้ว การเพิ่มกิจกรรมทางกาย ก็เป็นตัวช่วยในการลดพุงลดโรคได้อีก ลองทดสอบความฟิตง่ายๆ ด้วยการ Talk Test โดยเดินเร็วเหมือนเวลาที่คุณรีบไปให้ทันนัดประมาณสัก 10 นาที แล้วพูดขณะที่เดินว่า มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮูเอาละ ลองร้องอีกครั้ง พร้อมกับเดินนะครับ มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮู เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พูดได้ ร้องได้กันหรือเปล่า หากคุณพูดในขณะเดินเร็ว แล้วคุณพูดได้ดี หายใจปกติ ระดับความฟิตของร่างกายคุณเท่ากับดี ถ้าคุณพอพูดได้ หายใจแรง ระดับความฟิตของร่างกายคุณเท่ากับปกติ แต่ถ้าคุณพูดไม่ได้ หายใจหอบ แสดงว่าสมรรถภาพของร่างกายอ่อนแอแล้วนะครับ ที่เกิดอาการนี้ก็เพราะเมื่อเวลาเดินเร็วๆ หัวใจจะเต้นและบีบตัวเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ แล้วกล้ามเนื้อจะนำพลังงานมาใช้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จากนั้นเส้นเลือดต้องส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปฟอกที่ปอด ซึ่งปอดต้องใช้ก๊าซออกซิเจนในการฟอก ทำให้เราต้องหายใจเร็วและแรงขึ้น เพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ให้ปอดเอาไปใช้งาน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถพูดประโยคยาวๆได้ เพราะการพูดจะไปขัดจังหวะการเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย จากผล Talk Test แล้วปรากฏว่าคุณอ่อนแอ คุณจะทำอย่างไร ง่ายๆครับ แค่เพิ่มกิจกรรมทางกายด้วยการเดินเร็วๆ แบบรีบไปให้ทันนัดอย่างน้อย 10 นาที วันละ 3 ครั้ง ณ ขณะเดินกล้ามเนื้อหัวใจถูกฝึกให้แข็งแรงขึ้น ซึ่งหากทำเป็นประจำ จะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หัวใจไม่ต้องเต้นเร็ว ปอดจะแข็งแรงขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น การที่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆทำงาน เซลล์ก็จะเผาผลาญสารอาหารต่างๆ มาใช้เป็นพลังงานทำให้ไม่เกิดการสะสมของไขมัน จึงช่วยลดพุงได้ แต่ถ้าหากคุณไม่มีเวลาเดิน หรืออยู่ในพื้นที่จำกัด การแกว่งแขนก็เป็นอีกทางออกที่ช่วยคุณได้ครับ เพียงคุณยืนแยกเท้าให้พอดีกับไหล่ แกว่งแขนไปด้านหลังให้สุด แกว่งมาด้านหน้าให้ผ่อน สะสมให้ได้วันละ 30 นาที หากทำถูกต้องและเป็นประจำ ก็จะช่วยลดการสะสมของไขมันที่ใต้ผิวหนังและช่องท้องได้เช่นกัน ดังนั้นมาเดินเร็วหรือแกว่งแขน ลดพุง ลดโรคกันเถอะครับ ง่ายๆแบบนี้ ก็ลงมือทำกันเลยนะครับ เพื่อชีวิตที่ไม่อ้วนลงพุง และปลอดภัยจากโรคร้ายยังไงล่ะครับ พบข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook ลดพุง ลดโรคโดยสสส.